โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
ไม่เล่น
เล่น
ได้ดิ
โอเค เกมนี้อย่างแรกพี่ต้องเอาถุงเนี้ยใส่หัวตัวเองก่อน
ได้
ต้องครอบไว้ <laughs> ครอบหัวตัวเอง
ก็ต้องทำสวนไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าทางมิ้นเกินไปที่มิ้นจะแกล้งเรา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
แม่อยู่ดีให้เอาถุงคลุมหัว
โอเค ครอบเสร็จแล้วนะ และหลังจากนี้ให้พี่ถอดชิ้นไหนก็ได้ที่พี่ไม่ได้ใส่เมื่อคืนออกมา
นี่ไงเอาถุงออกแค่เนี้ย
รู้ทันนะ
มันทำอะไรง่ายๆแค่นี้จะแกล้งคนมีระดับอย่างเรามิ้นทำไม่ได้หรอก
ทำไมชิ้นอื่นอ่ะ
ไม่
ชิ้นเนี้ยนาฬิกาอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเราต้องเอาสิ่งที่ทำให้เราหายใจได้ลำบากเอาไว้ด้วยเราก็ต้องเอาสิ่งที่ทำให้เราลำบากที่สุดออกเสียใจด้วยนะครับคนคิด challenge นี้ฝากผมไม่ได้
ไม่คิดว่านี้เป็นส่วนหนึ่งของเกมหรอต้องใส่ไว้ไง แล้วก็ถอดต่างหูหรืออะไรก็แล้วแต่
เอาอยากให้มันเป็นงั้นใช่ไหมได้ได้มา
ไม่
อ่ะ
อันนี้คืออีกจักรวาลหนึ่งที่พี่เอิร์ธยอมนะทุกคน
ได้ได้
อันนี้อีกจักรวาลโอเค
อ่ะ
อีกรอบนะ ให้ถอดอะไรก็ได้ที่พี่ไม่ได้ใส่เมื่อคืนออกมา
อะไรวะมิ้นขอนึกแป๊บหนึ่งนะแต่เบื้องต้นตอนนี้มองไม่เห็นคือไม่แน่ใจว่าอะไรอ่ะถอดเข็มขัดแล้วกันเมื่อคืนไม่น่าได้ใส่เนาะเข็มขัดอ่ะ
กำไรใส่เหรอเมื่อคืน
เออว่าอุ้ยถอดยากมากเลยอ่ะไม่รู้ทำไมมองไม่เห็น โอเคยังเอาไปใช้ได้แล้วล่ะเอาไปคัดหลายๆ take อันนี้เป็น take แล้วแต่ว่ามินอยากดีไซน์ไงถ้าดีไซน์เราแพ้ก็ใช้อันนี้
ใช้อันหลังอย่างเดียวไม่ใช้อันแรก
ได้ได้เอาดิแล้วแต่เอาที่มินมีความสุข